ครับบริษัท Rich Asset Center นะครับดำเนินการมาถึงปัจจุบันเนี่ยร่วมปีที่ 16 แล้ว เราดำเนินการธุรกิจทำโรงงานอุตสาหกรรม ย่านบางพลีนะครับเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและเล็กและก็เป็นคลังสินค้า ซึ่งเราเป็นรายแรกๆรายหลักๆที่อยู่ในย่านบางพลีนี้เลยนะครับธุรกิจของเราเนี่ยเราก็พยายามหาจุดเด่นของลูกค้าที่มาอยู่กับเรา เราพยายามดูแลลูกค้าเปรียบเสมือนเราเป็นเจ้าของโรงงานร่วมกับเขานะครับทุกอย่างซึ่งสิ่งที่เราบริการลูกค้าได้เราพยายาม take care ลูกค้าให้ดีที่สุดให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วอุ่นใจนะครับธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับดูแล้วเห็นบางคนบอกว่าทำธุรกิจนี้เหมือนกับว่าเราลงทุนเยอะแต่ว่าเป็นธุรกิจที่เรารู้สึกว่า ตอบสนองได้ดีแล้วการลงทุนในประเทศของเราเนี่ยยังมีการลงทุนอยู่อย่างมากมายเลยซึ่งช่วงโควิดเห็นว่าเศรษฐกิจย่ำแย่ก็ยังมีการลงทุนอยู่เรื่อยๆซึ่งผมมองว่าในอนาคตธุรกิจอันนี้บ้านเรายังเป็นจุดที่น่าสนใจในอาเซียนเนี่ยที่ต้องลงทุนอีกแน่นอนครับ ก็เราเอาใจใส่ลูกค้าทุกรายซึ่งลูกค้าทุกรายเนี่ยเวลามีผลกระทบเขาก็จะมาปรึกษาเราว่า ช่วงสภาวะแบบนี้เขาจะเกิดปัญหาแบบนี้ขอให้เราช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้างซึ่งบางครั้งเราช่วยได้เราก็จะช่วยเต็มที่นะครับแล้วก็ซึ่งลูกค้าเนี่ยจากที่ผมประสบมา จะมีผลในเวฟแรกที่สุด เวฟ2เวฟ3เวฟ4ไม่มีผลกระทบกับเราเลยนะครับซึ่งผมก็ถือว่า เราผ่านวิกฤตเนี้ยคิดว่า ลูกค้าอาจจะปรับตัวได้ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าการแล้วก็ยอดขายหรือยอดการผลิตเนี่ยมันต้องเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะว่า ถึงจะมีโควิดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังต้องใช้จะต้องดำเนินการซึ่งโรงงานที่หยุดในของในนิคมของเราไม่มีเลย นะครับที่ติดโควิดแล้วต้องหยุดไม่มีเลยเพราะเราช่วยกันตลอดนะครับมีอะไรเราก็ช่วยเหลือปรึกษาหารือกันนะครับเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งกับการเป็นเจ้าของกับเขานะครับ ในพื้นที่ของเราเนี่ยยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเติบโตของธุรกิจคลังสินค้า และโรงงานให้เช่านะครับ เช่นเรามีอยู่ใกล้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นศูนย์กระจายสินค้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ และเรามีท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือกรุงเทพคลองเตยนะครับ ซึ่งสามารถรองรับการกระจายสินค้าการขนส่ง ซึ่งที่ดีในอนาคตอย่างแน่นอนครับ เพราะนั้นในจุดบางพลีเนี่ยผมคิดว่า เป็นทำเลที่ยังสามารถเพิ่มศักยภาพ หรือการขยายธุรกิจในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมว่าธุรกิจอุตสาหกรรมโรงงานและคลังสินค้าให้เช่าเนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นอีกแน่นอน อีกหลายปีหลังจากนี้นะครับ ซึ่งผมดูจากประสบการณ์ที่ผมทำมา ซึ่งปัจจุบันยังมีลูกค้าถามหาว่ามีโรงงานให้เช่าไหม มีคลังสินค้าให้เช่าไหม ซึ่งปัจจุบันพื้นที่ของเราเนี่ยเต็มนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอนาคต ยังไง ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่มีความต้องการของคลังสินค้าและเป็นเครือข่ายที่ต้องส่งในอาเซียนเนี่ยอีกมากมายนะครับ บริษัท Rich Asset Center ลงทุน5% ของ มูลค่าสินทรัพย์นะครับกอง REIT อันนี้สามารถจะทำให้เราขยายธุรกิจเนี่ยเข้าไปในอนาคต ซึ่งคิดว่าทำได้ดียิ่งขึ้น และเพิ่มศักยภาพในอนาคตได้อีกต่อไปอย่างแน่นอนครับ ซึ่งผมสัญญาว่าผมจะรักษานะครับทรัพย์สินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ให้สามารถ สร้างรายได้ให้กับผู้ลงทุนทุกท่านด้วยคำมั่นสัญญาครับ